ครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสาน มหกรรมชี้ช่องรวยสัญจรโคราช ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครอยากเป็นเถ้าแก่ เปิดร้านเป็นของตัวเอง มางานนี้มีธุรกิจให้เลือกมากมาย ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม สุขภาพ ความงาม ขายตรง ทำเลรวย โรงงานรับผลิต พร้อมแหล่งเงินทุนให้กู้ง่ายได้ไว พร้อมการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการเงินอีกมากมาย 2-4 มีนาคม 2555 MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จองบูธด่วน มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย โทร 081-816-9115 หรือ 02-704-7958 ต่อ 107 หรือ www.peoplemedia.co.th งานนี้ SME ชี้ช่องรวย จัดใหญ่ จัดหนักอีกครั้ง ห้ามพลาด ครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสาน มหกรรมชี้ช่องรวยสัญจรโคราช ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครอยากเป็นเถ้าแก่ เปิดร้านเป็นของตัวเอง มางานนี้มีธุรกิจให้เลือกมากมาย ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม สุขภาพ ความงาม ขายตรง ทำเลรวย โรงงานรับผลิต พร้อมแหล่งเงินทุนให้กู้ง่ายได้ไว พร้อมการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการเงินอีกมากมาย 2-4 มีนาคม 2555 MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จองบูธด่วน มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย โทร 081-816-9115 หรือ 02-704-7958 ต่อ 107 หรือ www.peoplemedia.co.th งานนี้ SME ชี้ช่องรวย จัดใหญ่ จัดหนักอีกครั้ง ห้ามพลาด ครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสาน มหกรรมชี้ช่องรวยสัญจรโคราช ใครอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ใครอยากเป็นเถ้าแก่ เปิดร้านเป็นของตัวเอง มางานนี้มีธุรกิจให้เลือกมากมาย ธุรกิจอาหาร เครื่องดื่ม สุขภาพ ความงาม ขายตรง ทำเลรวย โรงงานรับผลิต พร้อมแหล่งเงินทุนให้กู้ง่ายได้ไว พร้อมการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและสถาบันการเงินอีกมากมาย 2-4 มีนาคม 2555 MCC Hall เดอะมอลล์โคราช จองบูธด่วน มีจำนวนจำกัด หมดแล้วหมดเลย โทร 081-816-9115 หรือ 02-704-7958 ต่อ 107 หรือ www.peoplemedia.co.th งานนี้ SME ชี้ช่องรวย จัดใหญ่ จัดหนักอีกครั้ง ห้ามพลาด